เคสเนี้ยตอนแรกเข้าใจว่าเป็น ลูกค้าของเซลฟ์ส่งแว่นมาตัด แต่ไม่ใช่ครับ เป็นท่านหนึ่งที่เขา ไปซื้อแว่นตากับอีกร้าน แล้วเกิดความไม่แน่ใจว่ากรอบที่ได้เนี่ยเป็นกรอบของแท้หรือเปล่า แล้วพอดีท่านเนี่ยเขาได้มาดูคลิปก่อนหน้านี้ของทางเราที่จะสอนถึงวิธีการเช็คกรอบ Ray-Ban ลิขสิทธิ์แท้ว่าเช็คยังไงอะไรพวกนี้ครับ น้องแอดมินก็เลยเข้าใจผิดนึกว่าคนเนี้ยเป็นลูกค้าเก่าเซลล์ก็เลยดันให้ที่อยู่ไป แต่เขาไม่ได้ส่งมาตัดกับเรากลายเป็นว่าเขาส่งมาให้เราช่วยเช็คให้หน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นของแท้หรือของปลอมกันแน่มาไม่เป็นไรครับก็ช่วยๆกันไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอยากจะหยิบยกมาเป็นวิทยาทานกันเลย อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับ มาลองเช็คดูกันครับ ลองแกะออกมาดูแล้วนะครับ จากที่เช็คเบื้องต้นเนี่ยอุปกรณ์อะไรพวกนี้ถือว่าค่อนข้างครบเลย คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ของในส่วนของเอกสารกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันครับผม แต่ใบรับประกันเดี๋ยวนี้มันปลอมกันได้ละ มีขายในเน็ตกันเกลื่อนเลย ใบราคาใบละ 30-40 บาท และยิ่งไปกว่านนั้นนะครับ ใบรับประกันของ Luxottica เดี๋ยวนี้ เวลาสั่งผลิตออกมาแต่ละรอบแต่ละล็อตเนี่ยเฉดสีอ่ะมันไม่เหมือนกันเลย มันเฉดสีมันอาจจะแบบแค่คล้ายๆกัน diff กันนิดหน่อยครับผม คือมันไม่มี signature หรืออะไรเป็นพิเศษเลยนะที่ทำให้เราสามารถแยกออกได้ว่า ใบรับประกันใบเนี้ยเป็นของแท้ ใบรับประกันใบเนี้ยเป็นของปลอม คือ texture อะไรพวกเนี้ยบางทีก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่มันเป็นใบของแท้ทั้งคู่เลย ใบรับประกันเดี๋ยวนี้มันจึงไม่ใช่ตัวกำหนดแล้วว่าแว่นที่ท่านได้เนี่ยจะเป็นของแท้หรือของปลอมอีกต่อไปละ เพียงแต่ว่าถ้ามีอ่ะมันก็จะอุ่นใจแล้วมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่า เวลาแว่นของท่านเนี่ยที่เป็นของแท้แล้วมีปัญหาเนี่ยเวลาที่จะต้องส่งเคลมอ่ะก็จะต้องส่งไปพร้อมกับใบรับประกันใบนี้เพื่อเป็นหลักฐานครับ แล้วก็พอส่งเข้าสวิตกับทางแบรนด์ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนานนะกว่าจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนแถมขั้นตอนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างยุ่งยากด้วย ยิ่งไปกว่านั้นส่วนท่านที่ไม่มีใบรับประกันเนี่ยก็น่าจะหมดสิทธิ์ส่งเข้าสวิตเลย แต่ถ้าท่านซื้อกรอบแว่นกับเซลล์เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าแว่นมีปัญหา ท่านก็สามารถส่งมาที่เราได้โดยตรงเลยเพราะว่าเราดีลกับทางแบรนด์โดยตรงอยู่แล้ว แล้วก็มั่นใจว่าสวิตของเราอ่ะรวดเร็วกว่าที่ท่านส่งสวิตด้วยตัวเองด้วยครับ ดูดิครับ ไม่มีกรอบอะไรมาเลย มีแต่กรอบเป็นวันที่อะไรพวกนี้มา จริงๆใบที่ให้มาด้วยมันก็น่าจะเขียนแบบอะไรสักหน่อยนะ ส่วนเรื่องของงานแว่นก็ มันต้องลองส่องดูครับ ก็ต้องมาลองเช็คดู ก็ถ้าอยากรู้จริงๆว่ามันแท้หรือไม่แท้เนี่ย มันต้องส่องถึงแบบรอยแบบ engrave อะไรพวกนี้เลย พวกรอยแบบสลักตัวฟอนต์อะไรพวกนี้เลยครับ ส่วนงานสกรีนบน ตัวเลนส์ ดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ งานสกรีน บนผิวเลนส์ยังดูไม่ค่อยเนียน สัญลักษณ์ RB ที่ เลเซอร์บนผิวเลนส์ดู ขรุขระไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาดูกันที่ฟอนต์ของขาแว่นครับ ฟอนต์สีขาวคมชัดปกติ การแบ่งช่องไฟ เสมอกันปกติครับ โอเค ตัวฟอนต์คมชัดครับ รอยสลักบริเวณสะพานแว่นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยคมชัด ปกติเลยครับ ถ้าจะให้ดูแบบนี้แล้ว สรุปออกมาเลย ในใจให้ 50-50 ครับ เพราะว่า Ray-Ban งาน Ray-Ban เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แบบ perfect 100% เหมือนแบบเมื่อก่อนแล้ว งั้นคราวนี้มาจบกันที่ไม้ตายกันเลย ชี้ขาดกันเลยครับ มาลองสแกนกันดู อย่างที่เคยสอนไปในคลิปที่แล้วครับผมเวลาสแกนเนี่ยต้องเริ่มที่สแกนตัวบริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ โค้ดสี่เหลี่ยมตรงนี้เขาจะเรียกกันว่า Matrix Data พอสแกนขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะปรากฏเป็นตัวเลขข้างล่างเรียงกันแล้วก็ข้างบนเรียงกันครับผม ดังนั้นเวลาสแกนเนี่ยเราจะต้องปิด ส่วนของบาร์โค้ดเพื่อไม่ให้ถูกสแกนครับผม จากนั้นก็เปิดเป็นแอปที่สามารถสแกนพวก QR code โค้ดต่างๆได้ครับผม มาลองกันเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย คือสแกนแล้วแทนที่มันจะขึ้นเป็นตัวเลขเรียงกันแต่มันขึ้นเป็นเว็บ Ray-Ban เดี๋ยวเอาใหม่ เนี่ยขึ้นเป็นเว็บ rayban .com.cn เหมือนเป็นเว็บ Ray-Ban ในภูมิภาคจีน โอ้ ไม่ใช่แล้วครับ ได้ค่อนข้างได้ข้อสรุปแล้ว ถ้าสแกนโค้ดออกมาแล้วมันขึ้นแบบมั่วอะไรพวกเนี้ยถือว่าไม่ใช่ละครับ ถือว่าเป็นของปลอมครับผม ได้ข้อสรุปแล้วไม่รู้ว่าท่านนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันครับผม ต้องยอมรับเลยครับว่างานค่อนข้างเนียนมากครับผม แล้วก็น้ำหนักแว่นถือว่า ได้เลยนะ มันไม่ก๋องแก่งเลย น่ากลัวครับ น่ากลัวมากสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน ไม่สิจริงๆมันไม่น่ากลัว มันเพียงแค่ว่าซื้อกับร้านที่เราไว้ใจได้ครับผม